อย่างที่ทุกคนทราบกันค่ะว่าช่วงนี้หลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยก็เปิดเทอมกันแล้ว แต่ว่าอยู่ภายใต้มาตรการการควบคุมโควิด -19 นั่นเองนะคะ งานนี้คุณแม่คนสวยอย่างจูน กษมาก็เลยต้องดูแลลูกๆ 4 อ เป็นอย่างดีเลยค่ะ หลังโรงเรียนต้องหยุดการเรียนการสอนไปนานนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีมาตรการคลายล็อกดาวน์ก็ทำให้หลายโรงเรียนเนี่ยกลับมาเปิดเรียนได้ปกติค่ะ แต่ว่ายังต้องคุมเข้มมาตรการโควิดนะคะ เช่นเดียวกับลูกๆตัวน้อยของเหล่าคนดัง ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ส่งเจ้าตัวน้อยไปโรงเรียนแล้วค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวศิลาชัย ล่าสุดคุณแม่คนสวย จูน กษมานะคะ ก็เปิดใจกับกอสซิปสตาร์บันเทิงว่า ตอนนี้เนี่ยได้ส่งเจ้าตัวแสบ4อไปโรงเรียนแล้วค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ดูแบบว่ากระตือรือร้นมากๆเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญเธอจะคอยย้ำเตือนกับลูกๆเสมอนะคะ ว่าให้หมั่นล้างมือ ใส่แมส แล้วก็ห้ามรับประทานอาหารร่วมกับคนอื่น เพื่อป้องกันโควิดค่ะ
มุมแม่นิดนึงก็รู้สึกว่าเออดีช่วยไปเรียนที่โรงเรียนให้แม่หน่อยเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับบ้านคุณเลยมันได้แบบนิดเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อีกมุมนึงแม่ก็แบบโอ้จะดีเหรอเอาลูกไปโรงเรียนมันก็ยังมีโควิดกลัวจะเอากลับมาติดอะไรอย่างเงี้ยพอตรรกะแล้วคนอื่นเขาก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลยก็ต้องให้ลูกไปแล้วก็เราก็สอนลูกมากกว่าว่าเวลาไปอยู่โรงเรียนต้องปฏิบัติตัวยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนไปโรงเรียนเตรียมตัวขนาดไหนต้อง
ครับ
swab อยู่แล้วของที่บ้านนะคะกับโรงเรียนที่โชสเบอรี่เนี่ยนะคะเขาจะต้อง
ครับ
swab ทุก3วันอยู่แล้วบอกเขาว่าใส่แมสตลอดเวลาเอาเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกสอนว่าอย่าไปกินอะไรร่วมกับใครเสร็จปุ๊บก็รีบกลับบ้านแล้วก็ดูความปลอดภัยแล้วก็ที่เหลือก็ถ้ามันจะต้องติดแล้วมัน
อืม
ก็ต้องติดแล้วแหละเพราะเราคุมไม่ได้จริงๆ
น้องๆโอเคไหมครับพี่
โอเคมากโอเคไหมคะ โอเคไหมอยากไปโรงเรียนไหมคะ อยาก
<laughs> เขิน
ก็เด็กๆชอบค่ะตื่นเต้นที่จะไปเรียนตื่นเต้นพอลุกให้ตื่นก็ลุกกระเด้งเลยลุกเลยไม่มีอิดออดแล้วก็กลับมาเล่าตลอดว่ามีเพื่อนชื่อคนนี้วันนี้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับรู้ได้ว่าเด็ก
อืม
happy กับการไปโรงเรียน